ในวิดีโอนี้นะคะเราจะกล่าวถึงนิยามความปลอดภัยนะคะสำหรับการเข้ารหัสข้อมูลแบบใช้กุญแจสมมาตรนะคะ นิยามนี้เป็นนิยามที่ใช้กันทั่วไปทั่วโลกนะคะ เป็นมาตรฐานของด้านความปลอดภัยสำหรับการเข้ารหัสนะคะ
อันนี้นิยามที่เรียกนะคะก็คือ
IND-CPA นะคะ IND ย่อมาจาก Indistinguishability นะคะ แล้ว ซี พี เอ ย่อมาจาก Chosen Plaintext Attack เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าชื่อนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะ
ดูเกมที่ใช้ในการเขียนนิยาม
นะคะ เพื่อที่จะ capture ความหมายว่าการเข้ารหัสที่ดีนะคะ ควรจะมีคุณสมบัติอย่างไรนะคะ
ถ้าดูตามเซนส์ของเรานะคะ การเข้ารหัสที่ดีจะต้องมีคุณสมบัติซ่อนข้อมูล
เดี๋ยวเราจะดูเกมนะคะว่ามันเป็นแบบนั้นอย่างไรนะคะ มีผู้ร้ายนะคะตัวสีแดง แล้วผู้ร้ายนี้นะคะในเกมนี้จะมี access
สำหรับ encryption Oracle นะคะ แต่ Oracle นี้นะคะ ผู้ร้ายจะสามารถสอบถาม
ได้ด้วยข้อความ สอง ข้อความนะคะ
สำหรับวิธีการเข้ารหัสที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะซ่อนความยาวของข้อมูลที่ถูกเข้ารหัสนะคะ ผู้ร้ายเวลาที่ถาม Oracle จะต้องถามข้อความที่มีความยาวเท่ากันทั้งคู่
นะคะ เสร็จแล้วการเข้ารหัสนะคะก็คือ Oracle จะเลือกนะคะที่จะเข้ารหัสข้อความที่อยู่ทางซ้ายหรือทางขวา แล้วก็ส่ง Ciphertext ที่ได้ให้กับผู้ร้ายไป ผู้ร้ายมีหน้าที่นะคะที่จะตอบว่าข้อความที่ได้รับมานะคะคือ Ciphertext ส่วนนี้เกิดจากการเข้ารหัสข้อความซ้ายหรือข้อความขวานะคะ โดยที่ผู้ร้ายสามารถที่จะถามคำถามกับ Oracle ได้หลายๆคำถามนะคะ ก็คือที่แสดงให้เห็นเป็นลูกศรสีแดงที่เป็นลูกศรตัวหนานะคะ อันนี้คือผู้ร้ายสามารถที่จะถามได้สักระยะหนึ่งนะคะ จนพอใจเพื่อที่จะเก็บข้อมูล เสร็จแล้วก็จะตอบออกมาว่ามันคิดว่า Ciphertext ที่มันได้รับมาตลอดมานั้นเป็น encryption ของตัวซ้ายเสมอหรือตัวขวาเสมอนะคะ ตัวข้อความที่ใส่เข้าไปเป็น input ของ Oracle นะคะ คือ เอ็ม ศูนย์ กับ เอ็ม หนึ่ง นี้
ก็คือ plain text ที่ผู้ร้ายเลือกมา
ดังนั้นก็คืออสิ่งนี้จึงถูกเรียกนะคะว่าเป็น chosen plain text การ attack แบบนี้จึงเรียกว่าเป็น chosen plain text attack
ส่วนนิยามความปลอดภัยที่ใช้กันเหมือนกันนะคะ และถือว่าเป็นนิยามความปลอดภัยที่
ที่แข็งแรงกว่านิยามแรกนะคะ ก็คือ indistinguishability against chosen ciphertext attack นะคะ อันนี้คือความคาดหวังพื้นฐานที่สุดนะคะของ symmetric encryption scheme นะคะ ซี พี เอ ไม่เพียงพอนะคะ คนต้องการแข็งแรงกว่านั้นก็คือ ซี ซี เอ เกมในการ เขียนนิยามนะคะสำหรับ I N D C C A นะคะ จะเหมือนกันกับ C P A คือผู้ร้ายนะคะ จะได้รับ encryption oracle เพราะฉะนั้นผู้ร้ายสามารถที่จะทำ chosen plain text attack ได้ แต่ใน C C A นะคะ เราจะให้ผู้ร้ายมี access สำหรับ decryption oracle ด้วย decryption oracle นะคะ ชื่อมันก็สื่ออยู่แล้วว่าผู้ร้ายสามารถที่จะถาม oracle ตัวนี้ด้วย ciphertext นะคะ เพื่อที่จะได้ผลลัพธ์เป็นคำตอบก็คือ decryption ของ ciphertext ที่ให้ไปนะคะ ซึ่งลูกศรสีแดงทั้งสองลูกศรนี้ก็จะสื่อให้เห็นว่าผู้ร้ายสามารถที่จะ interact นะคะ คือถามคำถามกับ encryption oracle และ decryption oracle ได้หลายๆคำถาม
ในลำดับสับหว่างกันอย่างไรก็ได้นะคะ
อาจจะถาม encryption สักพัก แล้วก็มาถาม decryption แล้วกลับไปถาม encryption ใหม่นะคะ ทีนี้ถ้าเรานั่งคิดสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะพบว่าจะต้องมี
ข้อจำกัดอะไรบางอย่างนะคะ ในการที่จะทำ
chosen ciphertext นะคะ attack ก็คือการที่จะ submit ciphertext ให้กับ decryption oracle นะคะ ถ้าลองคิดนิดนึง
Ciphertext นี้นะคะ ห้ามเป็น Ciphertext
ที่ได้รับมาเป็นผลลัพธ์ของการถาม encryption oracle นะคะ ก็คือตัว C ที่ได้มาจาก encryption oracle นะคะ อาจจะมีหลายตัว ห้ามเอาตัวเหล่านั้นนะคะ มาถาม decryption oracle นะคะ
สาเหตุก็คือนะคะ ถ้า
เราไม่มีข้อจำกัดตรงนี้นะคะ ไม่มี encryption scheme ไหนนะคะ ที่จะปลอดภัยเลย เพราะว่าผู้ร้ายสามารถที่จะถาม encryption oracle นะคะ
ให้ encrypt ข้อมูลนะคะ สองค่าไม่เท่ากัน แล้วก็เอาผลลัพธ์ที่ได้เป็น ciphertext นะคะ มาถาม decryption oracle ต่อ แล้วก็ดูว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย เป็น message ข้างซ้ายหรือ message ข้างขวานะคะ เล่นเกมแบบนี้แข่งกับวิธีการเข้ารหัสได้ทุกวิธีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเล่นเกมแบบนี้ก็จะไม่มีวิธีการเข้ารหัสแบบไหนที่จะต้านทานการ attack แบบนี้ได้เลย
ทีนี้ถ้าผู้ร้ายนะคะ นอนฝันขึ้นมาเป็น ciphertext นะคะ แล้วก็เอา ciphertext ตัวนั้นไปถาม decryption oracle แล้วบังเอิญนะคะ หลังจากนั้นผู้ร้ายถาม encryption oracle แล้วได้ ciphertext ที่ซ้ำกันกับ ciphertext ตัวที่ถามไปแล้ว แบบนี้อนุญาตนะคะ เพราะว่าถือว่าตอนที่ถาม decryption oracle นะคะ ตอนนั้นผู้ร้ายยังไม่ได้ได้รับ ciphertext นั้นมาเป็นผลลัพธ์จาก encryption การถาม encryption oracle นะคะ อันนี้ก็เป็นไปตาม common sense นะคะ ทีนี้
หลายคนอาจจะมีคำถามนะคะว่านิยามหน้าตาแปลกมากนะคะ เพราะว่าการทำ
การเข้ารหัสข้อมูลเรามักจะบอกว่าซ่อนข้อมูล แล้วเกมอันนี้ดูแล้วก็อาจจะไม่ดูแล้วไม่ได้ใกล้เคียงกับการใช้งานโปรแกรมในชีวิตจริงนะคะ
ในส่วนนี้นะคะก็ต้องบอกว่า นิยามความปลอดภัยนี้นะคะ เป็นนิยามที่ถูกทำให้อยู่ในรูปแบบที่ง่ายนะคะคำว่าง่ายคือง่ายต่อการทำความเข้าใจและเขียนข้อพิสูจน์นะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็ capture ลักษณะการใช้งานในชีวิตจริงที่มีความหลากหลายนะคะ แล้ว capture เฉพาะคุณสมบัติที่เราต้องการจริงๆนะคะ อันนี้ก็คือคุณสมบัติที่เราต้องการคือเวลาที่เราเข้ารหัส plain text แล้วเนี่ย ต่อให้ผู้ร้ายสามารถที่ดักจับจะดักจับ ciphertext ไปได้ เช่นใช้ Wireshark หรือ tool เครื่องมืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ผู้ร้ายจะไม่สามารถที่จะดู ciphertext นั้น แล้วมาบอกได้ว่าข้อมูลที่ถูกเข้ารหัสนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ ทั้งในลักษณะคือหน้าตาเป็นอย่างไร หรือมี parity bit เป็นอย่างไร หรือมีบิตแรกบิตสุดท้ายเป็นอย่างไรนะคะ เราต้องการที่จะปิดข้อมูลเหล่านี้ทั้งหมด ถ้าเกิดว่าข้อมูลบางอย่างแบบนั้นมีการรั่วไหลออกมาได้นะคะ ผู้ร้ายก็สามารถที่จะนำการรั่วไหลอันนั้นมาเล่นเกมแบบที่เราเขียนนี้นะคะ เกมซ้ายขวา แล้วก็เอามาชนะเกมได้นะคะ ก็คือให้เข้ารหัสข้อมูลซ้ายและขวา ดู ciphertext ที่ได้ แล้วเอาข้อมูลที่รั่วไหลมาตอบว่าข้อความตั้งต้นเป็นตัวซ้ายหรือตัวขวา
อันนี้ก็เลยเป็นลักษณะของการ capture คุณสมบัติที่เราต้องการจาก Symmetric Encryption โดยปกตินะคะ แต่เขียนการทดลองที่ simplify มาแล้ว คือมีรายละเอียดที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะสำหรับการทดลองที่ simplify มาแล้วแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เราสามารถเขียนข้อพิสูจน์ความปลอดภัยของ scheme ต่างๆ ได้ง่ายขึ้น อีกคำถามหนึ่งนะคะที่บางคนอาจจะมีนะคะก็คือว่าการที่เราให้ encryption oracle และ decryption oracle access ไปนะคะกับผู้ร้ายเนี่ย
มันมากกว่าความเป็นจริงที่ควรจะเป็นหรือไม่นะคะ
ส่วนที่เป็น encryption oracle นะคะ อันนี้ไม่มากกว่าความเป็นจริงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ เพราะว่าลักษณะการใช้งาน cryptography ในปัจจุบันนะคะ
เราจะพบการใช้งานที่เสมือนหนึ่งว่ามี encryption oracle ให้ผู้ร้ายแบบนี้ค่อนข้างมากนะคะ
สมมุติว่าเว็บเซิร์ฟเวอร์นะคะมีเว็บแอปพลิเคชันรันอยู่แล้วผู้ร้ายนะคะ สามารถ
ที่จะทำตัวเสมือนหนึ่งเป็น user ธรรมดาทั่วไปที่อยากจะมาลงทะเบียนเพื่อที่จะใช้ระบบนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยนะคะทำการเข้ารหัสข้อมูลที่ user กรอกเข้ามานะคะ มันก็เสมือนหนึ่งว่าผู้ร้ายสามารถที่จะใส่ plain text ให้เว็บเซิร์ฟเวอร์เข้ารหัส
เพราะฉะนั้นความสามารถนี้ปัจจุบันมีอยู่ทั่วไปนะคะ ส่วน decryption oracle access นะคะ เราก็อาจจะถามได้ว่ามันจะเกิดขึ้นในชีวิตจริงตอนไหนนะคะ
อันนี้ตัวอย่างที่เคยมีคนทำแล้วนะคะ ก็คือ attack email นะคะ สมมุติว่าเหยื่อนะคะ มีการถอดรหัสอีเมล โดยใช้กุญแจที่เขารู้เพียงคนเดียว ผู้ร้ายนะคะสามารถที่จะ ดักจับ ciphertext นะคะ ที่เขาสนใจ แล้วก็เอา ciphertext นั้นเนี่ยมาแก้ไขนะคะ พอแก้ไขแล้วเนี่ยโอกาสก็ค่อนข้างสูงว่าผู้รับเวลาเอาไป decrypt นะคะ ก็จะอ่านไม่รู้เรื่องนะคะ เพราะว่า encoding ก็อาจจะเสียหายไป เสร็จแล้วเหยื่อนะคะก็อาจจะตอบผู้ร้ายไปนะคะว่าคุณส่งอะไรมา อันนี้อ่านไม่ได้นะคะ ผู้ร้ายก็ จะได้รับสิ่งที่ถูกถอดรหัสสำหรับ ciphertext ที่ตัวเองส่งไปมาวิเคราะห์นะคะ เพื่อที่จะหาความสัมพันธ์กับ plain text เดิมที่ผู้ร้ายตั้งใจที่จะทราบต่อไปได้ หรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ก็เช่น Mobile App เป็นต้นนะคะ ที่เวลารับข้อมูลอะไรมานะคะ ก็ยอมถอดรหัสแล้วก็ส่งตอบกลับมา เพราะว่าคิดว่าตัวเองไม่ได้เขียนใส่ Database หรืออะไรที่มีค่านะคะ ข้อมูลเขียนเสร็จแล้วก็ทิ้งแบบนี้ แต่ว่าถ้าผู้ร้ายสามารถที่จะเก็บเอาผลลัพธ์ของการถอดรหัสมา ก็สามารถในบางกรณีนะคะ เอามาใช้ประโยชน์ในการโจมตีข้อความอื่น ๆ ที่ถูกเข้ารหัสด้วยวิธีการเดียวกัน และกุญแจดอกเดียวกันได้นะคะ